สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของอัลกอริทึมและผังงานเบื้องต้นนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยีนะครับ หรือรายวิชาวิธีการคำนวณกันนะครับ อัลกอริทึมนะครับ หมายถึงกระบวนการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งครับ ที่มีลำดับการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนชัดเจนและปฏิบัติตามขั้นตอนได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องนะครับ หลักการเขียนอัลกอริทึมนะครับก็คือกระบวนการสำคัญ เริ่มต้นครับจะเป็นจุดๆเดียวนะครับ ในการมีจุดเริ่มต้นหลายจุดนะครับจะทำให้การทำงานนั้นสับสนอาจจะทำให้ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นไม่ตรงกับความต้องการนะครับ 2. กำหนดการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนอย่างชัดเจนนะครับ 3. การทำงานแต่ละขั้นตอนควรกระชับครับ และกำหนดขั้นตอนให้สั้นนะครับ เพราะจะทำให้การเขียนโปรแกรมเราเนี่ยทำงานได้รวดเร็วแล้วนะครับและยังเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นในการ มาศึกษาโปรแกรมเราครับ 4. ผลลัพธ์ในแต่ละขั้นตอนควรต่อเนื่องกันนะครับ การออกแบบขั้นตอนที่ดีนะผลลัพธ์จากขั้นตอนแรกควรเป็น ข้อมูลสำหรับการนำเข้าให้กับข้อมูลในขั้นตอนต่อไปนะครับ ต่อเนื่องกันไปจนกระทั่งได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ 5. นะครับ การออกแบบอัลกอริทึมที่ดีควรออกแบบให้ครอบคลุมการทำงานหลายรูปแบบครับ เช่นออกแบบโดยคิดไว้ล่วงหน้านะครับ เพื่อป้องกันการให้ผู้ใช้นะครับกรอกข้อมูลผิดนะครับ เวลาผู้ใช้กรอกข้อมูลผิดอาจจะมี ให้โปรแกรมตรวจสอบแล้วก็แจ้งเตือนผู้ใช้นะครับ ว่าให้ ตรวจสอบอย่างเช่น ถ้าผู้ใช้นะครับ อย่าง งานเราต้องการให้ผู้ใช้กรอกตัวเลขแต่ถ้าผู้ใช้ไปกดตรวจสอบก็ จะเขียน อัลกอริทึมป้องกันให้เขาแจ้งเตือนขึ้นมาครับว่า กรุณา ใช้ข้อมูลตัวอักษรเท่านั้นครับ ผู้ใช้ก็จะแก้ไขแล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไปได้ถูกต้องนะครับ บางครั้งการเขียนอัลกอริทึมเราควรที่จะแบบ เขียนการป้องกันจุดบกพร่องของโปรแกรมของเราด้วยนะครับ ประโยชน์ของอัลกอริทึมครับคือทำให้ไม่สับสนกับวิธีการดำเนินงานนะครับ เพราะทุกอย่างจะถูกจัดเรียงเป็นขั้นเป็นตอนครับ และทางเลือกไว้ให้เมื่อนำมาใช้จะทำให้การทำงานสำเร็จอย่างรวดเร็วทำให้ลดปัญหาและสามารถค้นหาต้นเหตุของ ปัญหาได้อย่างรวดเร็วครับ เนื่องจากกระบวนการถูกแยกแยะกิจกรรมขั้นตอนและความสัมพันธ์ออกให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ต่อไปครับรูปแบบการเขียนอัลกอริทึมครับ 1. การเขียนแบบบรรยายนะครับ 2. การเขียนแบบรหัส จำลองนะครับ ก็ 3. การเขียนแบบผังงานนะครับ การเขียนบรรยายครับตัวอย่างครับก็คือ การเดินทางไปโรงเรียนนะครับ เราก็จะเขียนบรรยายไปเหมือนกับเราเขียนในความปกติครับเช่นตื่นนอน อาบน้ำรับประทานอาหารเช้าออกจากบ้านไปถึงโรงเรียนครับ ต่อไปนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งครับ เป็นตัวอย่างการเข้าแถว ของโรงเรียนนะครับ การเข้าแถวในโรงเรียน เมื่อเพลงชาติดังปุ๊บนักเรียนก็เดินไปเข้าแถวจัดระเบียบแถวร้องเพลงชาติสวดมนต์ทำสมาธิ ก็ ฟัง หัวหน้า ห้องบ่นนะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปครับตามภาษาของนักเรียนนะครับ แต่ควรจะเป็นภาษาที่สุภาพนะครับ ต่อไปนะครับการเขียนรหัสลำลองนะครับ ตัวอย่างคือการเดินทางไปเรียนนะครับ การเขียนรหัสแบบลำลองนะครับนักเรียนควรจะเขียนเป็นข้อๆนะครับไล่ลงมาครับ1 2 3 4 5นะครับ การเขียนรหัสลำลองจะแตกต่างกับเขียนบรรยายคือการเขียนรหัสลำลองนักเรียนจะต้องแยกเป็นข้อๆให้ชัดเจนนะครับ อันแรกเลยครับตัวอย่างการเดินทางโรงเรียนนะครับคือ1ตื่นนอนอาบน้ำรับประทานอาหาร ก็4ออกจากบ้านแล้วก็5ถึงโรงเรียนนะครับอันนี้เราจะเขียนเป็นขั้นตอนมากขึ้นนะครับมีลำดับว่า1 2 3 4 5นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปอันที่3ครับการเขียนผังงานนะครับหรือ flowchart นะครับ อันนี้เป็นรูปแบบการเขียนอัลกอริทึม รูปแบบที่3นะครับ การเขียนแบบผังงานนะครับเป็นเทคนิควิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งที่ใช้ในการอธิบายลำดับการทำงานการเขียนจะต้องอาศัยสัญลักษณ์นะครับ เพื่อให้ช่วยลำดับแนวความคิดและขั้นตอนการทำงานรวมทั้งทิศทางการไหลของข้อมูลตั้งแต่ต้นจนจบการทำงานครับ เพื่อให้รับผลลัพธ์ตามที่ต้องการครับการเขียนผังงานจะช่วยให้เราสามารถออกแบบปรุงแก้ไขและหาข้อผิดพลาดในการทำงานได้อย่างง่ายขึ้นครับ คำว่า flowchart มักจะนำไปใช้ในทางโปรแกรมครับกล่าวคือสำหรับคนที่ศึกษาเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องเข้าใจ flowchart กันเสียก่อนครับ การเขียนผังงานครับการเขียนผังงานจะมีอยู่3แบบครับคือการเขียนแบบเรียงลำดับครับ แล้วก็การเขียนแบบการกำหนดแบบมีเงื่อนไขนะครับ แล้วก็3ครับ การมีการทำงานแบบวนรอบนะครับหรือวนลูปนะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์การแสดงของอัลกอริทึมด้วยผังงานนะครับ สัญลักษณ์แรกครับจะเป็นสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดนะครับ บางตำราอาจจะใช้ start กับ stop นะครับ ต่อไปนะครับลูกศรเป็นทิศทางของข้อมูลนะครับ ต่อไปนะครับ รูปสี่เหลี่ยมนะครับ จะเป็นการทำงานหรือการประมวลผลนะครับ ก็คือเหมือนเป็นการทำงานว่าเราจะทำอะไรนะครับ ต่อไปรูปต่อไปนะครับ อาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ที่แบบ ที่จะแบบ เป็นมุมสูงขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ความหมายของสัญลักษณ์นี้ครับ คือการนำข้อมูล ด้วยการป้อนทางแป้นพิมพ์นะครับ ต่อไปนะครับสัญลักษณ์ ขึ้นด้วยผังงานต่อไปครับจะเป็นรูปนี้ครับจะแทนด้วยสัญลักษณ์ของการตัดสินใจตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ ต่อไปรูปวงกลมตรงนี้นะครับ ก็จะแทนจุดเชื่อมต่อของลูกศรครับเป็นการ รวมลูกศรนะครับ มาในจุดนี้ครับแล้วก็อาจจะ ลากลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปสัญลักษณ์อันนี้ครับ คือ แสดงผลบนหน้าจอนะครับ ก็คือเราอยากให้หน้าจอเราขึ้นว่าอะไรแล้วก็จะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ในการ ใช้นะครับ ต่อไปรูปสี่เหลี่ยมด้านเท่านี้ครับ คือการนำข้อมูลเข้าหรือออกโดยไม่ระบุชนิดอุปกรณ์นะครับ อันนี้อาจอย่างเช่นนักเรียนอาจจะอยากให้ ออก ข้อมูลออกมาทาง กระดาษโดยผ่านเครื่องพิมพ์นักเรียนก็ อยากจะให้เขา ข้อมูลออกมาอย่างไรนักเรียนก็เขียนบรรยายไว้นะครับว่าอยาก ข้อมูล ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้จะแสดงสัญลักษณ์ของการนำเข้าหรือนำออกข้อมูลโดยไม่ระบุชนิดอุปกรณ์นะครับ ไปนะครับ เรามาดูการเขียนโปรแกรมแบบเรียงลำดับครับ Sequential เป็นการเขียนที่ง่ายที่สุดครับก็คือเขียนเป็นลำดับการทำงานจากบนลงล่างนะครับ เขียนคำสั่งเป็นบรรทัด แต่ละบรรทัดเขียนจากบนสุดลงไปจนถึงสุดบรรทัดนะครับ ไม่มีทางแยกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเขียน flowchart แบบ เรียงลำดับนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของการตื่นนอน และไปโรงเรียนครับ ก็คืออย่างแรกเลยนักเรียนอย่าลืมว่า จะต้องมีจุดเริ่มต้นนะครับ จากนั้นก็ได้ลูกศรออกมาทำอะไรต่อไปขั้นตอนต่อไปคือตื่นนอน อาบน้ำทานข้าวออกจากบ้านก็ถึงโรงเรียนแล้วก็สิ้นสุดนะครับ ต่อไปนะครับ ผังงานแบบมีการกำหนดเงื่อนไขนะครับ condition นะครับ เป็นการเลือกการทำตามเงื่อนไขของการตัดสินใจหรือเลือกเงื่อนไขนะครับ คือการเขียนขั้นตอนเพื่อนำค่าไปเลือกโดยปกติจะมีเหตุการณ์ให้ทำสองประการคือใช่ yes และไม่ใช่ no นะครับ จากตัวอย่างนี้ครับ อันนี้นักเรียนจะเห็นว่าเรามีการใช้สัญลักษณ์ในการตัดสินใจเข้ามาช่วยนะครับ คือ เริ่มต้น เราตื่นนอนนะครับแล้วก็ออกจากบ้านนะครับ ก็จะมีทางให้เราเลือกครับว่าเราจะนั่งวินไปไหม หรือว่าเราจะเดินไปนะครับ อันนี้เป็นการตัดสินใจนะครับ ถ้าเราเลือกนั่งวินไปก็เงื่อนไขก็คือเป็นจริงนะครับเราก็เดินไปที่วินนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกว่า ไม่นั่งวินก็เงื่อนไขเราก็จะเป็นเท็จเราก็จะ ทางเลือกเราก็จะไปอีกทางหนึ่งก็คือเราจะเดินไปนะครับ เสร็จแล้วเมื่อทางเลือกนะครับ ถูกแยกออกนะครับ เราก็จะมารวมกันโดยผ่านจุดวงกลมนี้ครับก็คือเป็นการรวมลูกศรนะครับ เมื่อรวมลูกศรเสร็จก็จะ เราก็จะข้อมูลเราก็จะไหลไปทางเดียวกันครับก็คือถึงโรงเรียนก็สิ้นสุดครับอันนี้จะเห็นว่า นักเรียนอาจจะมีวิธีการเลือกมาโรงเรียนได้หลายทางนะครับ แต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ก็คือนักเรียนก็ต้องมาถึงโรงเรียนนะครับ อันนี้เป็นการผังงานแบบมีเงื่อนไขนะครับ ต่อไปนะครับแบบที่3คือ แบบมีการทำงานวนรอบครับหรือ looping ครับเป็นการทำซ้ำนะครับ interaction นะครับการกระทำการหนึ่งหลายครั้งโดยมีเงื่อนไขในการควบคุมนะครับ ที่เรียนเห็นนะครับอันนี้เราก็จะอยู่ในตัวอย่างเดิมครับเรื่องของการไปโรงเรียนครับ อย่าลืมเลยครับสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นนะครับนักเรียนจะต้องมีสัญลักษณ์เริ่มต้นแล้วก็ สิ้นสุดทุกครั้งนะครับเวลาเขียน flowchart นักเรียนก็ไหลลูกศรมาครับตอนแรกเราทำไมครับตื่นนอน อาบน้ำ ทานข้าวนะครับเสร็จแล้วตอนนี้เราเริ่มมี เงื่อนไขของการวนซ้ำนะครับ อันนี้คือ ยังหิวอยู่ไหมถ้าเราหิวเราก็จะ ถ้าจริงปุ๊บเรายังหิวอยู่จริงเราก็จะกลับไปทานข้าวต่อเราอาจจะไปเติมข้าวต่อนะครับ เติมไปเรื่อยถ้ายังหิวอีกก็เติมอีกหิวอีกก็เติมอีกไปก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเรามาที่เงื่อนไขนี้ยังหิวอยู่ถ้าเราเริ่มอิ่มแล้วเงื่อนไขเราก็คือจะเป็นเท็จ แล้วก็จะลงมาด้านล่างครับแล้วก็จะออกจากบ้านแล้วก็จะไปถึงโรงเรียนครับแล้วก็สิ้นสุดการทำงานนะครับ มีข้อมูลอ้างอิงนะครับมาจากเว็บของ SciMath นะครับนักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์นี้นะครับขอบคุณข้อมูลของเว็บไซต์ Math มากเลยนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าการทำงานแบบอัลกอริทึมนะครับ จะเป็นการเขียนโปรแกรมออกมาให้ เป็นในรูปของสัญลักษณ์นะครับ ทำให้นักเรียนมีความเข้าใจปัญหาหรือการเขียนโปรแกรมได้ มากขึ้นนะครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ย คนอื่นมาดู ผังงานของนักเรียนนะครับ ก็ยังสามารถเข้าใจแนวคิดของนักเรียนได้ครับ ผังงานนี้นะครับ นักเรียนนอกจากจะมาใช้ในการเขียนโปรแกรมแล้วนักเรียนอาจจะมาใช้ในการ ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อเห็นขั้นตอนการทำงานหรือ บอกให้ผู้อื่นเข้าใจในความคิดแนวคิดของเรา นะครับ ออกมาเป็นสัญลักษณ์นี้ทำให้ คนอื่นที่พบเห็นนะครับ เข้าใจแนวคิดของเราได้มากขึ้นนะครับ ในวันนี้ คุณครูก็ขอจบบทเรียนเรื่องของอัลกอริทึมและการเขียนผังงานแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ